สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ แม่เอ๋จะมาบอกว่า แม่เอ๋ติดโควิดค่ะ ก็ เราทำงานกับโควิดเนาะมันก็มีโอกาสพลาดได้แม้ว่าเราจะป้องกันอย่างดีแล้วนะคะ มีอาการอย่างไง ก่อนหน้านี้ก็มีอาการ ไข้ก็ไม่ชัดเจนนะคะแต่ว่า มีไอ ปวดหัว เจ็บคอนี่มากเลยค่ะ แล้วก็มีเสมหะ มันเป็นเสมหะที่มันเอาออกยากเนาะมันเหมือนมันเหนียวเหนียวติดอยู่ในคอ แล้วก็มีคัดจมูก ก็เหมือนเดิมคือสั่งน้ำมูกออกยากๆหน่อย ก็คืออาการเหมือนอาการหวัดอะค่ะคุณผู้ชม เหมือนเราเป็นหวัดแต่ว่ามันเป็นเยอะกว่า เมื่อวานก็เลยไปตรวจ ATK ก่อนทำงาน มันขึ้น2ขีด ก็เลยกลับบ้าน ได้ฟาวิมากินนะคะ ฟาวิหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวแม่เอาให้ดู นี่นะคะ เดี๋ยวเอาแผงมันให้ดู แต่ว่าฟาวิมันไม่มีขายนะคะ มันหาซื้อเองไม่ได้หรอก แต่ว่ามันจะกลับหัวหน่อยเนาะ เดี๋ยวไม่ถ่ายเป็นรูปไว้ให้ดู นี่ค่ะเขาก็จะให้กินตามเวลา อย่างวันแรกก็จะเป็น9เม็ด2มื้อ ก็คือแม่เริ่มตรวจเมื่อเย็นเนาะเมื่อวานตอนเย็น ก็จะเริ่มกินตอน2ทุ่มกับ8โมง9เม็ดที่เหลือก็4เม็ดไปจนครบอีก1 2 3 4 5วัน นะคะที่กินฟาวิของแม่เป็นบุคลากรเขาก็จะให้ เวลารักษาตัว7วัน หลังจากครบ7วันแล้วก็ไปทำงานต่อค่ะ วันแรกกว่าจะผ่านได้ปวดหัว ไข้ ไอตลอดคืน ยาอมแก้ไอเนี่ยอมแบบแทบเม็ดต่อเม็ดเลยคุณผู้ชม มันไอมันเหนื่อยเนาะ แต่ว่าเมย์ก็จับออกเซนนะคะ เนี่ยค่ะ ไอตัวเนี้ย จับออกซิเจนในร่างกายแล้วมันก็ดีเนาะ เดี๋ยวรอมันขึ้นแป๊บแต่มันจะกลับหัวหน่อยนะคะเพราะว่า จะอ่านออกไหมล่ะ เดี๋ยวรอมันขึ้นแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราแบบมารักษาตัวเองที่บ้านก็ home isolate เนาะ ก็จะมีอันเนี้ยอุปกรณ์ให้เรามาเห็นไหมออกซิเจนในร่างกายแม่ก็ดี 96 ครั้งนะคะ เพาชีพจรอ่ะ 110 ครั้ง คือเรายังมีไข้หน่อยๆอะค่ะ แต่ไม่ถือว่าไข้สูงก็กินยาพาราทุก 4 ชั่วโมง ก็อยู่ได้คุณผู้ชม แม่มีโรคประจำตัวนะ เป็นเบาหวาน เป็นไขมัน ตอนนี้อาการก็คือเสียงยังเปลี่ยน ยังเจ็บคอ ยังกินได้น้อย การรักษาของเมย์ทำยังไงของเมย์เป็นบ้าน2ชั้นเนาะ เมย์ก็จะอยู่ชั้นบน ใช้ห้องน้ำอะไรแค่ข้างบนนะคะ อาหารลูกก็ทำมา ก็ใส่แมสขึ้นมาวาง เราจะมีจานของเรา เราใช้จานเดิม ก็ล้างทำความสะอาดข้างบนเหมือนกัน ลูกก็ใส่จานของลูกมาแล้วก็มาเปลี่ยน ใส่จานเราแล้วก็วางไว้ลูกก็กลับลงไป เสื้อผ้าก็จะเอาเป็นชุดที่ใส่ง่ายซักง่ายนะคะ แล้วก็ซักตากข้างบน เอาผงซักฟอก น้ำยาล้างจานอะไรเงี้ยขึ้นมา น้องก็พยายามแยกจากลูกเพราะว่าลูกอ่ะไม่เป็น เขาอาจจะเป็นนักกีฬาอะไรเงี้ยเขาก็เลยแข็งแรงนะคะ ก็แม่ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าเป็นโควิดเนี่ย มันน่ากลัวอย่างที่คิดไหม ถ้าเราไม่ได้มีอาการเยอะ ของแม่ถือว่าไม่มีอาการเยอะนะคะคุณผู้ชม ก็ กินยาแต่ว่าเนี่ยวันนี้ยังเป็นวันที่2 จริงๆแล้วก่อนหน้าที่จะตรวจ1วันนะเริ่มมีอาการ วันนี้น่าจะนับเป็นวันที่3ที่มีอาการแล้ว ก็ยังมีปวดหัวปวดเมื่อยตามตัวค่ะ ก็จะยากๆ แล้วก็ ยาที่กินก็จะมีเจ้าฟาวินี่ใช่ไหม แล้วก็จะมี ยาแก้ไอ ยาลดน้ำมูก แล้วก็ยาลดไข้แม่ก็กินตามเวลานะคะ ก็กินยาลดน้ำมูกมันเป็นยาแก้แพ้อยู่เนาะ CPM หรือคลอเฟนิรามีนเนี่ย มันก็จะทำให้เราง่วงๆหน่อย ก็คือนอนแบบพักผ่อนเต็มที่มากๆเลยค่ะ ก็หวังว่าครบ7วันเมย์จะหายไปทำงานได้ปกติเนาะ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟัง หน้าก็จะ หลังจากอาบน้ำเนาะก็จะประมาณนี้ไม่ได้แต่งหน้าอะไร ปกติก็ไม่แต่งอยู่แล้ว ก็ปากก็จะ เวลาเรามีไข้ มันก็จะแดงๆนิดนึงนะคะ แต่เสียงก็ยังไม่ค่อยเหมือนเดิมเนาะ หวังว่าอีก 2-3 วันน่าจะดีขึ้น ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้มาแชร์ประสบการณ์ค่ะคุณผู้ชม แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ